สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง NERQ ช่องที่จะพาทุกคนไปเนิร์ดกันเรื่องเกม ก่อนจะไปต่อกันใน อี พี ห้า ที่เนื้อเรื่องนั้นเริ่มเข้มข้นมากขึ้น ผมขอฝากให้ทุกคนกดไลค์ คอมเมนต์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป อี พี ต่อไปด้วยนะครับ อีกสักนิดก่อนไปลุยเนื้อเรื่อง อี พี นี้กันนะครับ ผมขอฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่จะเติมเกม Wuthering Waves ผมแนะนำ Richman Shop Number one เรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Wuthering Waves ได้แล้วที่ ไลน์ Richman Shop ได้เลย และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ ไลน์ Richman Shop เติมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนได้ มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ เมื่อพวกเราเดินทางกลับมาที่ยังเมือง Jinjou เราก็ได้พบกับชิเซียที่รอคอยเราอยู่ด้วยความเป็นห่วง พวกเราได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่เดโซล็อกไฮแลนด์และที่หมู่บ้านชิชีให้ชิเซียฟังอย่างละเอียด หลังจากฟังเรื่องที่เราเล่าทำให้ชิเซียยิ่งตระหนักถึงความร้ายกาจของกลุ่มแฟล็กซิดัส ชิเซียยังบอกอีกว่า เธอเคยอ่านแฟ้มคดีของหมู่บ้านแห่งนั้น แต่มันเป็นคดีที่เก่ามากแล้ว โดยพวกโจรก็ถูกจับเข้าคุก ส่วนคนในหมู่บ้านส่วนใหญ่ก็ย้ายไปตั้งรกรากที่อื่น แต่เธอนั้นไม่เคยอ่านเจออะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กหญิงที่เราพูดถึงเลย ซึ่งหยางหยางก็ตั้งข้อสังเกตว่าเด็กคนนั้นต้องถูกสกาเอาตัวไปแน่ๆ ส่วนด้านเราก็คิดว่ากลุ่มแฟกซิดัสน่าจะวางแผนใช้เธอเป็นเครื่องมือทำอะไรสักอย่าง แต่อย่างไรก็ตามชีเซียบอกว่าเธอนั้นก็ยังไม่เข้าใจเหตุผลว่าอะไรที่ทำให้ท่านเจ้าเมืองนั้นอยากให้เราเดินทางไปที่หมู่บ้านแห่งนั้น หยางหยางได้ตั้งข้อสังเกตว่าท่านเจ้าเมืองนั้นน่าจะล่วงรู้แผนการของกลุ่มแฟกซิดัสและพยายามเตือนเราถึงอันตรายของกลุ่มนี้ ซึ่งเราก็เสริมว่าถ้าหากสกาจะพยายามฆ่าพวกเราจริงๆ เราก็เชื่อว่าท่านเจ้าเมืองนั้นก็คงเตรียมแผนรับมือไว้แล้ว เหมือนการเล่นหมากล้อมที่ต่างฝ่ายต่างมีแผนแบ่งรับแบ่งสู้กันอยู่ หยางหยางจึงสรุปว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นรวมถึงตัวตนที่แท้จริงของเรานั้นอาจเกี่ยวข้องกับสงครามกับเหล่าเทโนเดียน โดยมีกลุ่มแฟกซิดัสชักใยอยู่เบื้องหลัง ชิเซียที่ยืนฟังเราและหยางหยางวิเคราะห์กันไปมาจนเวียนหัว จึงบอกให้เราพักและมาไขปริศนาที่อยู่ในนาฬิกาแดดดีกว่า เพราะเรานั้นน่าจะได้เบาะแสจากโทเค็นทั้งสี่แล้ว หยางหยางได้อธิบายว่าวงแหวนด้านในของนาฬิกาแดดนั้นน่าจะเกี่ยวข้องกับทิศทางตามสัญลักษณ์ของสัตว์เทพผู้พิทักษ์ในตำนาน ซึ่งก็คือมังกรหยกแห่งทิศตะวันออก พยัคฆ์ขาวแห่งทิศตะวันตก หงส์แดงแห่งทิศใต้ และเต่าทมิฬแห่งทิศเหนือ ส่วนวงแหวนด้านนอกนั้นเกี่ยวกับช่วงเวลา เรานั้นก็วิเคราะห์จากเบาะแสทั้งหมด แล้วหมุนเข็มนาฬิกาไปทางทิศใต้ปีมะแม เพราะเรานั้นได้รู้ทิศทางจากการไปที่หมู่บ้านชีชีแล้วว่าหมู่บ้านนั้นอยู่ทิศใต้ ส่วนเรื่องเวลาเราก็ได้รู้ก่อนหน้าจากเบาะแสของลูกอมไข่มุกแล้วว่าเป็นปีมะแม ซึ่งนั่นก็ทำให้เราสามารถไขปริศนาที่อยู่ในนาฬิกาแดดได้จริงๆ โดยเป็นกระดาษแผ่นเล็กๆที่ระบุเกี่ยวกับหอสมุด ซึ่งหยางหยางกับชีเซียก็อธิบายว่าหอสมุดใน Huanglong นั้นจะถูกดูแลโดยผู้พิทักษ์ในแต่ละทิศ ซึ่งเฉพาะท่านเจ้าเมืองเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าถึง หยางหยางบอกกับเราว่าถ้าเราต้องไปหอสมุดแห่ง Jinjou เพื่อค้นหาตัวตน เธอนั้นคิดว่ามันบอกเป็นนัยได้สองอย่าง คืออย่างแรกมีความเชื่อมโยงระหว่างอดีตของเรากับประวัติศาสตร์ของ Jinjou อีกอย่างคือเรานั้นต้องเป็นบุคคลที่สำคัญมากๆ ที่อาจจะไม่ใช่แค่สำหรับเมือง Jinjou อย่างเดียว แต่อาจจะสำหรับ Huanglong เลยด้วยซ้ำ เราได้ฟังทั้งสองพูด แล้วก็ยืนครุ่นคิดไปมาสักพัก แล้วจึงถามหยางหยางว่าหอสมุด Jinjou เนี่ยมันอยู่ใน City Hall ใช่ไหม ซึ่งหยางหยางก็ตอบว่าใช่ ยิ่งทำให้เรามั่นใจว่าประสงค์ของท่านเจ้าเมืองนั้นคือการเดินทางไปที่หอสมุดเพียงลำพัง หลังจากนั้นเราจึงแยกตัวกับหยางหยางและชีเซีย แล้วมุ่งหน้าไปที่ City Hall ซึ่งเมื่อเข้ามาใน City Hall แล้ว เราก็หาทางลับเข้าไปยังหอสมุดจนได้ แต่เมื่อเข้าไปแล้วก็ยังต้องแก้ปริศนาเกี่ยวกับเสียงดนตรีเพื่อเข้าถึงฐานข้อมูลอีก ภายในมีแผงควบคุมคล้ายเครื่องดนตรี แต่โน้ตนั้นหายไปห้าตัว เราจึงต้องตามหาแผ่นเสียงที่เก็บโน้ตเหล่านี้ โดยไขปริศนาและต่อสู้กับผู้พิทักษ์ในรูปแบบทาเซตดิสคอร์ดจำแลง ซึ่งระหว่างนั้นเราสัมผัสได้ว่าเรานั้นถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะไขปริศนาต่อไปเพื่อเข้าถึงฐานข้อมูลให้ได้ จนในที่สุดเราก็สามารถไขปริศนาและกำลังเดินเข้าไปที่ฐานข้อมูล พอเดินเข้ามาข้างในเรากลับพบว่าไม่มีใครอยู่ จึงคิดว่าจะรอท่านเจ้าเมืองไปพลางๆก่อน แต่ระหว่างนั้นสกาก็ปรากฏตัวขึ้นมา
Thank you for leading the way, Rover. What a magnificent place to set foot in. Extensive, exhaustive. Oh, how I want to carve the place inside out and blow it all to shreds. Huh. Thought you'd seem a bit more surprised. I wonder why. Ah, so you've laid a trap for me. Uh, ha! Ha!
Ha! Ah! Ha ha! Huh? Interesting. Do you really think you can trap me here?
You will not escape.
What a shame I can't stay and play with you a bit longer. Till we meet again, dear friends.
You're not going anywhere.
สกาที่รู้ตัวว่านี่เป็นกับดักของเรากับท่านเจ้าเมือง เลยจึงจะหนีเข้าไปในมิติแห่งความวุ่นวาย ซึ่งเราก็ไม่สามารถให้แผนการครั้งนี้ล้มเหลวได้ จึงกระโดดเข้าไปในมิตินั้น และต่อสู้อย่างดุเดือดกับสกา ระหว่างการต่อสู้ สกาได้กลายร่างเป็นแกะดำ และพูดเยาะเย้ยเราที่ยอมตกเป็นเหยื่อ และเตือนให้เรานั้นเก็บความโกรธเอาไว้ พร้อมกับตั้งคำถามว่าทำไมถึงมั่นใจนักว่าคนอื่นพูดความจริงทั้งหมด สกายังบอกอีกว่าทุกคนกำลังปิดบังความจริงบางอย่างจากเรา แต่เขานั้นจะบอกทุกอย่างที่เรานั้นต้องการ และจะไม่ปิดบังอะไรเลย
Swift and resolute.
สกาต่อสู้จนเพลี่ยงพล้ำและถูกจับกุม สกายังสบถใส่ท่านเจ้าเมืองว่า เธอนั้นคอยติดตามเขามาตลอดสินะ ถึงรู้ว่ามิติแห่งความวุ่นวายของเขานั้น ถูกทำให้พังทลายได้เมื่อโจมตีจากทั้งสองด้าน สกายังตัดพ้อกับเราว่า เขาเสียใจที่เราร่วมมือกับจินซี เรานั้นลืมเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ไปหมดแล้วหรอ สกายังเสนอกับเราว่าให้เลือกเขาและเขาจะบอกความจริงที่เราอยากรู้ทุกอย่างเอง แต่เรานั้นตอบกลับใส่สกาว่าเรานั้นรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว สกาถึงขั้นตัดพ้ออีกครั้ง ว่าเขานั้นช้ากว่าเจ้าเมืองไปหนึ่งก้าวสินะ ย้อนเหตุการณ์ไปตอนก่อนหน้านี้ที่เราได้เจอกับท่านเจ้าเมืองครั้งแรก เรานั้นกำลังครุ่นคิดกับตัวเองว่าเราสามารถไขปริศนาในนาฬิกาแดดได้แล้ว แต่ข้อความนั้นบอกแค่ตำแหน่งของหอสมุด Jinjou เท่านั้น ไม่บอกเกี่ยวกับเวลา เราจึงไขปริศนาต่อไป จนลูกปัดนั้นหมุน และเกิดการเรืองแสงของสัญลักษณ์ทั้งสอง แสงสว่างนี้ทำให้เกิดเงาบนสัญลักษณ์อีกสองตัว คือเต่าทมิฬแห่งทิศเหนือที่บ่งชี้มาที่ซิตี้ฮอลล์ และช่วงยามบ่งชี้ว่าเป็นช่วงยามโฉวซึ่งเป็นช่วงเวลาตีหนึ่งถึงตีสามตอนเช้ามืด พอถึงเวลาเราก็ไปตามสถานที่และเวลานั้นก็ได้พบกับท่านเจ้าเมืองจินซีในที่สุด เมื่อเราได้พบท่านเจ้าเมืองตัวเป็นๆ ก็ได้พูดคุยทำความรู้จักกันเบื้องต้นกับจินซี ตรงนี้ผมขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ ผมรู้สึกว่าไอ้เจ้าโลเวอร์ชายของเราเนี่ยหยอดจินซีเต็มๆเลย กลับมาต่อกันที่เนื้อเรื่องกันดีกว่าฮะ จินซีได้เปิดเผยให้เราฟังว่าท่านผู้พิทักษ์จีนั้นถูกกลุ่มแฟกซิดัสลักพาตัวไป และขอให้เราเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ เพราะถ้าหากชาวเมืองรู้จะทำให้บ้านเมืองไม่สงบสุขเอาได้ เพราะท่านผู้พิทักษ์นั้นถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งอารยธรรมที่คอยชี้นำและปกป้องมนุษยชาติ จินซียังบอกกับเราอีกว่าเธอนั้นสัมผัสได้ว่าท่านผู้พิทักษ์ตอนนี้น่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายแต่ข่าวดีก็คือเธอบอกว่าเธอรู้ตัวคนร้ายแล้ว ซึ่งตัวเราก็คาดเดาไว้ว่าคนร้ายคนนั้นก็คือสกานั่นเอง จินซีได้อธิบายว่ากลุ่มแฟกซิดัสนั้นวางแผนที่จะเร่งลาเมนต์ให้เกิดขึ้นอีกครั้งและก่อให้เกิดภัยพิบัติทั่วโลก ส่วนสกานั้นมีเป้าหมายหลายอย่างในการแทรกซึมเข้ามาในเมือง Jinjou ทั้งเพื่อตามหาตัวเราทดสอบความแข็งแกร่งและทำให้เราเข้าร่วมกับกลุ่มของพวกเขา อีกทั้งยังเพื่อลักพาตัวท่านผู้พิทักษ์จีและเพื่อชุบชีวิตเทโนเดียนอีกด้วย ซึ่งเราก็ตั้งคำถามกลับไปว่าทำไมถึงต้องเป็นเรา จินซีบอกว่าพวกเขาต้องค้นพบคุณค่าของเรา ซึ่งอาจมาจากคำทำนายของท่านผู้พิทักษ์จีก็เป็นได้ ซึ่งถ้าเราไปเข้าร่วมกับพวกเขา พวกเขาจะได้รับพลังที่แข็งแกร่งขึ้น แต่ถ้าเราปฏิเสธที่จะเข้าร่วม กลุ่มแฟกซิดัสก็อาจจะจำกัดเราก็ได้ จินซียังบอกอีกว่าเธอนั้นมีแผนที่จะจับกลุ่มสกา ซึ่งเมื่อเราจับเขาได้ กลุ่มแฟกซิดัสจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อเรามากนักในตอนนี้ ซึ่งถ้าเรายินดีช่วยเหลือเธอ เธอจะรับประกันความปลอดภัยของเราตลอดการร่วมมือ เราได้ฟังก็ตอบตกลงยินดีที่จะช่วย ตัดกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน จินซีประกาศจับกุมสกาอย่างเป็นทางการในข้อหาอาชญากรรม เราได้ซักถามสกาหลายข้อ ทั้งเหตุผลที่ลักพาตัวท่านผู้พิทักษ์จีไป สกาตอบว่าท่านผู้พิทักษ์นั้นสามารถทำนายและเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ ซึ่งนั่นมันขัดขวางกับแผนการของพวกเขา และยังพูดต่อว่าสำหรับเทโนเดียนนั้น มันเป็นกุญแจสำคัญสู่จุดหมายของกลุ่มแฟซิดัส และจะนำทูราเมนต์มาให้ ซึ่งจะนำพาไปสู่โลกใหม่ที่พวกเขาใฝ่ฝันถึง เราจึงถามถึงความหมายของ Lament ซึ่งสกาอธิบายว่ามันคือหายนะ คำสาป หรือการลงโทษ แต่สำหรับพวกเขานั้นมันคือหนทางสู่รูปแบบชีวิตและอารยธรรมใหม่ หลังได้ซักข้อมูลกับสกาสักพัก เราก็บอกกับจินซีว่าเรานั้นหมดธุระกับเขาแล้ว ในขณะที่กำลังจะนำสกาไปกุมขัง สกาเย้ยหยันจินซีที่พยายามขัดขวางแผนการของเขา เขาบอกว่าเมือง Jinjou กำลังจะล่มสลายเพราะการคืนชีพของเทโนเดียน และบอกใบ้กับเธอว่ายังมี Overseer คนอื่นที่ไม่ใช่ตนอยู่ในเมืองด้วย จินซีได้ถามสกาเกี่ยวกับการหายตัวไปของท่านผู้พิทักษ์จี ซึ่งสกากระซิบอะไรบางอย่างกับเธอ ที่พอฟังแล้วถึงขั้นทำให้จินซีตกใจ สกากล่าวเสริมว่าผู้พิทักษ์จีนั้นได้ทำนายเหตุการณ์ครั้งนี้เอาไว้แล้ว และพวกเขาเพียงแค่เร่งให้มันเกิดขึ้นเร็วขึ้นเท่านั้นเอง สกาหันมาทางเราและบอกเราว่า เรานั้นก็เป็นแค่หนึ่งในแกะดำที่ถูกเลือกให้เข้าร่วมสร้างโลกใหม่ ซึ่งเมื่อเราได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเราแล้ว ตอนนั้นแหละเราคงจะมาเข้าร่วมกับกลุ่มแฟกซิดัสโดยไม่ลังเลอย่างแน่นอน แล้วหลังจากนั้นสกาก็ถูกนำตัวออกไป เราได้ถามจินซีด้วยความเป็นห่วงว่าสกานั้นพูดอะไรกับเธอ แต่จินซีตอบเพียงว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเกี่ยวกับท่านผู้พิทักษ์ และเธอจะยังไม่เปิดเผยจนกว่าเธอนั้นจะพิสูจน์ความจริงได้ จินซีอธิบายอีกว่าท่านผู้พิทักษ์นั้นเป็นผู้ช่วยสำคัญในการตัดสินใจของเธอ แม้ว่าเธอจะเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด แต่ท่านผู้พิทักษ์นั้นสามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ ซึ่งการหายตัวไปของท่านผู้พิทักษ์นั้นทำให้เธอไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังตัดสินใจถูกต้องหรือไม่ จินซีได้บอกกับเราว่าท่านผู้พิทักษ์เคยกล่าวว่าถ้าหากพบผู้มาเยือนพิเศษคนนั้นจงนำสารนี้บอกแก่เขาด้วย ซึ่งจินซีบอกสารของท่านผู้พิทักษ์แก่เราเหนือความว่า ถึงท่านผู้ตื่นรู้ เมื่อฝนโปรยปรายขึ้นฟ้า ขอให้ไปยังนอร์ฟอร์บาเรนส์และตามหาท่านนายพลจี้หยานแห่ง Midnight Ranger เราจึงตั้งใจจะเดินทางไปหาท่านนายพลจี้หยานที่นอร์ฟอร์บาเรนส์ซึ่งเป็นสมรภูมิรบกับเทโนเดียน แต่จินซีบอกว่ายังไม่ต้องรีบไป เพราะตอนนี้ฝนตกขึ้นฟ้านั้นยังไม่เกิดขึ้นในเวลานี้ เธอเข้าใจดีว่าเรานั้นต้องการหาคำตอบเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงในอดีต เลยอยากให้ได้ข้อมูลในส่วนนี้ก่อนเดินทางด้วย จินซีเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับองค์กรลึกลับที่ชื่อว่า Black Shore ที่คอยจับตามองสถานการณ์ในเมือง Jinjou และให้ความช่วยเหลืออย่างลับๆ โดย Black Shore มีระบบทำนาย Lament แบบพิเศษ และได้สร้างความร่วมมือกับประเทศต่างๆทั่วโลก สัญลักษณ์ของพวกเขาคือ Break Broom ซึ่งสมาชิกมักจะพกติดตัวเอาไว้ จินซีบอกเราว่า เธอเชื่อว่าเรานั้นน่าจะเริ่มรู้แล้วว่าตัวตนของเราคือใคร และอาจเคยมีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ แต่จินซีนั้นสนับสนุนให้เรานั้นค้นหาคำตอบด้วยตนเอง และมอบรูปถ่ายให้เราเก็บเอาไว้ จินซีบอกกับเราว่าเธอนั้นจะกลับมาพร้อมกับท่านผู้พิทักษ์ในไม่ช้า และแนะนำให้เราลองติดต่อกับกลุ่มแบล็กชอในระหว่างนี้
Rover.
เราจึงเล่าให้จินซีฟังว่าเราเคยเห็นภาพตัวเองนั้นสวมใส่เบรกบลูม ซึ่งจินซีแนะนำให้เรานั้นคอยจับตาดูสมาชิกแบล็กชอ เพราะพวกเขาอาจเป็นพันธมิตรที่สำคัญได้ จินซีบอกว่าเธอจะพยายามตามหาท่านผู้พิทักษ์ และจะเล่าทุกอย่างที่ได้เรียนรู้จากท่านผู้พิทักษ์ให้เราฟังเมื่อเธอกลับมา หลังจากที่เราแยกย้ายกับจินซีแล้ว ด้านจินซีที่ยังอยู่กับซานฮวาในซิตี้ฮอลล์ เธอนั้นฝากฝังให้ซานฮวานั้นช่วยดูแลรับผิดชอบงานต่างๆในเมืองแทนเธอในระยะนี้ เพราะเธอมีภารกิจสำคัญที่ต้องทำ ซึ่งซานฮวารับปาก และได้กล่าวถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าฉางลี่ ซานฮวากล่าวว่าเธอนั้นกังวลความปลอดภัยของฉางลี่ที่กำลังจะเดินทางไปที่เมืองหลวง แต่จินซียืนยันว่าฉางลี่นั้นสามารถรับมือได้ และขอให้ซานฮวาไว้วางใจในตัวเธอ และรวมตัวถึงโรเวอร์ด้วย ซานฮวารับคำและยืนยันว่าดาบของเธอนั้นจะคอยอารักขาเคียงข้างจินซีเสมอ เวลาผ่านไป จินซีนั้นได้ติดต่อกับฉางลี่ และแจ้งผลการสอบปากคำของสกาให้เธอฟัง จินซีเปิดเผยว่าสกาบอกกับเธอว่าท่านผู้พิทักษ์นั้นทำนายเอาไว้ว่าตัวเธอนั้นจะต้องสู้กับท่านผู้พิทักษ์ในวันหนึ่ง ซึ่งวันนั้นจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเมือง Jinjou ฉางลี่ถามถึงตำแหน่งล่าสุดของท่านผู้พิทักษ์ ซึ่งจินซีบอกว่าอยู่ที่ภูเขาเฟอร์มาเมนต์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ท่านผู้พิทักษ์นั้นปรากฏตัวครั้งแรก ฉางลี่เตือนจินซีว่านี่อาจเป็นกับดักของศัตรูก็เป็นได้ และเตือนให้เธอนั้นโฟกัสที่เป้าหมายที่ใหญ่กว่าตอนนี้ก่อน ซียืนยันว่าเธอจะไม่ยอมให้สิ่งใดมาขัดขวางความสงบสุขของ Jinjou และจะทำหน้าที่ของเธอในฐานะเจ้าผู้ครองเมืองต่อไป แม้ว่าจะต้องสู้กับท่านผู้พิทักษ์ก็ตาม ฉางลี่ยอมรับการตัดสินใจของจินซี และให้คำมั่นว่าเธอนั้นจะอยู่เคียงข้างจินซีเสมอ จินซีนั้นยอมรับชะตากรรมของเธอ และพร้อมที่จะทำในสิ่งที่ต้องทำ แม้ว่าจะไม่รู้ว่าตัวเองนั้นเป็นผู้เล่นหลักในสนาม หรือเป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่งในเกมนี้ก็ตาม แล้ว เควส Huanglong บทที่หนึ่งฉากที่สี่ก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน เนื้อเรื่องตอนนี้ก็เข้มข้นไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะ ถึงทุกคนที่ฟังกันมาถึง อี พี นี้นะครับ ผมขอสปอยได้เลยว่าตอนต่อๆไปเนื้อเรื่องมันจะพีคขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามกันคลิปหน้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ